แรงต้านอากาศตัวแปรสำคัญเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ที่คำนวณยากมาก วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมอาจวรงค์ ป๋องแปงจันทมาศนักเขียนนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้นะฮะโอ้โหไม่ได้ทำคลิปมาสักระยะหนึ่งนะพอดีมัวแต่วุ่นๆเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับทำรายการโน้นรายการนี้เอาละวันนี้ครับเรามาคุยกันเรื่องฟิสิกส์พื้นฐานเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการเคลื่อนที่มากแต่เออหลายๆสถานการณ์นะครับเราจงใจที่จะตัดมันทิ้งละเลยมันไปก่อนนั่นก็คือแรงต้านอากาศนั่นเองนะถามว่าทำไมเราต้องไปตัดมันทิ้งด้วยล่ะคำตอบคือถ้าเราเอ่อศึกษาฟิสิกส์นะครับแล้วก็เอ่อเราแรงต้านอากาศมาคิดคำนวณซะตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยโจทย์หรืออะไรต่างๆมันจะเริ่มต้นด้วยความยากลำบากมากๆนะครับการเรียนจะเป็นไปอย่างทุกข์ทรมานซับซ้อนสุดๆไปเลยนะดังนั้นหลายๆสถานการณ์เนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะ หาสถานการณ์ที่แรงต้านอากาศประมาณได้ว่าน้อยมากๆคือเป็นตัวแปรที่ไม่ค่อยส่งผลมากนักแล้วตัดมันทิ้งไปก่อนยกตัวอย่างเช่นการตกของวัตถุอย่างลูกลูกเหล็กหนักๆอย่างเนี้ยนะฮะก็ปล่อยลูกเหล็กจากที่สูงแล้วปล่อยให้มันตกลงมาแบบเนี้ยอันนี้แรงต้านอากาศก็จะส่งผลน้อยหรือว่าการเคลื่อนที่ของลูกปืนใหญ่ที่ไม่ได้ถูกยิงไปไกลมากๆแบบขีปนาวุธแบบนี้คือระยะทางการเคลื่อนที่ในอากาศไม่นานนักอย่างนี้นะครับแบบนี้แรงต้านอากาศก็อาจจะถูกละเลยตัดทิ้งไปก่อนได้แต่ถ้าเราโตขึ้นเรียนรู้ฟิสิกส์แบบลึกซึ้งขึ้นเราก็จะพยายามคำนวณให้มันสอดคล้องกับโลกที่เป็นอยู่มากขึ้นแรงต้านอากาศเนี่ยยังไงก็ต้องถูกเติมเข้ามาในการวิเคราะห์อยู่ดีนะครับซึ่งผมบอกได้เลยนะว่าแรงต้านอากาศเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในทิศทางตรงข้ามการเคลื่อนที่ของวัตถุที่มันเคลื่อนที่อยู่ในอากาศนึกออกไหมฮะอ่ะอย่างเราเตะฟุตบอลออกไปเนี่ยลูกฟุตบอลที่มันพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยแรงต้านอากาศก็จะต้านการเคลื่อนที่ของลูกฟุตบอลนั้นนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าแรงต้านอากาศเป็นปริมาณที่เคลื่อนที่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของวัตถุความหนาแน่นของอากาศขณะนั้นนะฮะแล้วก็ความเร็วของวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่ในอากาศนั้นคือปัจจัยที่ส่งผลเนี่ยมันเยอะมากแต่โดยทั่วไปเราอาจจะสามารถพิจารณากรณีที่เรียบง่ายที่สุดนั่นก็คือกรณีที่ความหนาแน่นของอากาศเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับแล้วก็ตัววัตถุเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างที่เกิดการเคลื่อนที่ดังนั้นเริ่มต้นเลยเราอาจจะถือได้ว่าแรงต้านอากาศเนี่ยขึ้นกับแค่ความเร็วของวัตถุเพียงอย่างเดียว โดยเราอาจจะกล่าวแบบกว้างๆได้ว่ายิ่งวัตถุเคลื่อนที่เร็วแรงต้านอากาศก็ยิ่งมีค่ามากขึ้นตามไปด้วย คุณสมบัติข้อนี้นับว่ามีความน่าสนใจมากนะครับแล้วก็เราจะยกตัวอย่างให้ฟังก็แล้วกันในกรณีเรียบง่ายนั่นก็คือกรณีที่ วัตถุสักอย่างหนึ่งตกลงมาภายใต้แรงต้านอากาศแล้วก็แรงโน้มถ่วงของโลกเราสมมุตินะครับสมมุติว่ามีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งถูกปล่อยจากที่สูงสักหน่อย แล้วก็มันก็ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดึงให้มันตกลงมาสู่พื้นโลกนะครับ แรงโน้มถ่วงเนี่ยมันมีค่าเดิมอยู่ตลอดเวลานะนะแต่ในขณะที่เราปล่อยจากความเร็วเป็นศูนย์เนี่ยนะครับมันก็จะค่อยๆถูกแรงโน้มถ่วงดึงให้มีความเร็วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และในระหว่างที่มันมีความเร็วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแรงต้านอากาศก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่เมื่อแรงต้านอากาศค่อยๆเพิ่มขึ้นมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่แรงต้านอากาศเนี่ยมีค่าเท่ากับแรงโน้มถ่วงหรือน้ำหนักของหินพอดีนึกออกไหมฮะดังนั้นแรงสองแรงเนี่ยก็จะหักล้างกันนะครับทำให้ก้อนหินเนี่ยไม่ได้มีความเร็วเพิ่มขึ้นอีกต่อไป ความเร็วสุดท้ายที่แรงต้านอากาศกับแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันหักล้างกันพอดีเราเรียกว่า terminal velocity ครับดังนั้นเมื่อเราคำนึงถึงแรงต้านอากาศกับวัตถุที่ตกภายใต้แรงโน้มถ่วงเนี่ยเราจะพบเลยนะครับว่าความเร็วของวัตถุไม่ได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปจนถึงอนันต์นะฮะคือไม่ได้เป็นแบบนั้น ส่วนหนึ่งมันถูกเอ่อถูกบาวหรือถูกลิมิตด้วยแรงต้านอากาศนั่นเองนะมันเลยไปหยุดอยู่ที่ความเร็วปลายค่าหนึ่งคงที่ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับมันชื่อว่า terminal velocity นั่นเอง จะเห็นได้ว่าแรงต้านอากาศเนี่ยเออมันเป็นตัวแปรที่ซับซ้อนแล้วก็คำนวณคำนวณยากเหมือนกันต่างจากแรงเสียดทานที่โดยทั่วไปเนี่ยนะฮะมันจะมีค่าคงที่โดยไม่ขึ้นกับความเร็วของวัตถุนั้นนะในขณะที่แรงต้านอากาศเนี่ยความเร็วเปลี่ยนแรงต้านอากาศก็เปลี่ยนตามไปด้วยครับ ทีนี้ในการจะวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของวัตถุภายใต้แรงต้านอากาศให้มันมีความชัดเจนละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นเนี่ยการพูดแค่ว่าความเร็ววัตถุมากขึ้นแรงต้านอากาศมากขึ้นมันอาจจะไม่ชัดเจนพอนะ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอ่อศึกษาให้ละเอียดยิ่งขึ้นโดยการใช้คณิตศาสตร์ในการอธิบายนิดนึงนะครับนั่นก็คือแรงต้านอากาศเนี่ยขึ้นอยู่กับความเร็วได้สองรูปแบบหลักๆก็แล้วกันที่เขานิยมวิเคราะห์กันนะครับแบบแรกเนี่ยขึ้นกับความเร็วในลักษณะของเชิงเส้นเขาก็เลยเรียกว่า linear drag และถ้ามันขึ้นกับความเร็วที่ยกกำลังสองเราก็จะเรียกว่า quadratic drag นั่นเองนะ ทีนี้สองส่วนนี้เนี่ยมันมาจาก มีแหล่งต้นกำเนิดเป็นแหล่งกำเนิดที่แตกต่างกันนะครับ linear drag เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความหนืดของอากาศแล้วก็รูปร่างลักษณะของวัตถุที่เคลื่อนที่ภายใต้แรงต้านอากาศนั้นนะฮะ ส่วน quadratic drag เนี่ยเป็นผลมาจากความหนาแน่นของอากาศ นะครับจะเห็นได้ว่าสองส่วนนี้ มีปัจจัยที่เป็นต้นกำเนิดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามปัญหาในการวิเคราะห์โดยทั่วไป เรามักจะเลือกสถานการณ์ที่เก็บเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเอาไว้นะครับ พูดง่ายๆก็คือเราจะวิเคราะห์ในเทอมของ linear drag อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเก็บเอา quadratic drag มาวิเคราะห์นะ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าในธรรมชาติเนี่ยหลายๆสถานการณ์เราไม่สามารถตัดเอาเทอมใดเทอมหนึ่งออกได้ ก็ต้องเก็บไว้ทั้งสองอัน โอ้โห อันเนี้ยยากซับซ้อนบรมยากเลย อันนี้ก็สลบเถอะนะ อย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเ, เมื่อไหร่ก็ตามที่สมมุตินะ เวลาผมวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของลูกเบสบอลอ่าตีลูกเบสบอลออกไปนะครับ มันเคลื่อนที่เร็วๆแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยการเคลื่อนที่ของลูกเบสบอลแล้วก็มีแรงต้านอากาศเนี่ยมันจะขึ้นแบบ quadratic drag นะครับ แต่ถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบ ถ้าใครเคยเรียนฟิสิกส์นะมันจะมีการทดลองหยดน้ำมันของมิลลิแกนนะครับ หยดน้ำมันเล็กๆที่มันเจอแรงต้านอากาศแบบนั้นเนี่ย แบบนี้จะเป็น linear drag เป็นต้น แต่ถ้าเป็นแบบหยดฝน หยดฝนนี่เอาจริงๆซับซ้อนมากนะครับ เพราะมันขึ้นกับทั้งสองเทอมเลย ดังนั้นเนี่ยโอ้โห มันเป็นปรากฏอย่างที่บอกนะครับ หยดฝนเนี่ยเป็นปรากฏการณ์เรียบง่าย ฝนตกมาเย็นสบาย แต่วิเคราะห์แล้วอาจจะร้อนใจนิดนึงนะ เพราะมันยากนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นภาพรวมนะธรรมชาติอันน่าสนใจเกี่ยวกับแรงต้านอากาศ ซึ่งถ้าเราศึกษาเรื่องนี้ เราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับแรงต้านอากาศเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับได้มากมายในสถานการณ์ต่างๆ รวมทั้งอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจเกี่ยวกับความหนืดที่อยู่ในของเหลวอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ เอาละครับ ท้ายคลิปนี้นะฮะท่านใดที่ฟังเรื่องราวของผมแล้วอยากสนับสนุนหรือสนใจฟิสิกส์มากขึ้นขออนุญาตแนะนำเล่มนี้นะครับกำเนิดทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์เหนือสามัญสำนึก เล่มนี้ผมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีควอนตัมว่ามันมีความน่าสนใจอย่างไรเออมีความแปลกประหลาดแค่ไหนอย่างไรนะฮะเล่มนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะฮะทางช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Shopping หรือ Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Great Stuff นะครับก็การสั่งนี้นอกจากจะทำให้ได้ความรู้แล้วนะครับเอาไปอ่านแล้วได้ความรู้ยังเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปในตัวนะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะครับยิงปืนภายใต้แรงต้านอากาศหรืออีกเล่มหนึ่งนะฮะถ้าใครสนใจคณิตศาสตร์เล่มนี้ครับภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์เล่มนี้ผมเล่าที่มาที่ไปของคณิตศาสตร์แบบเข้าใจได้ไม่ยากจนเกินไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นทำไมมุมในวงกลมต้องมีสามร้อยหกสิบองศาอะไรพวกนี้นะครับก็อธิบายเรื่องต่างๆไว้ในหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนเลยใครสนใจก็อย่างที่บอกนะครับสั่งซื้อได้ทาง Shopee Lazada หรือ Line Shopping ชื่อร้าน Great Stuff นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้นะครับแหมไม่ได้อัดคลิปนานอาจจะฝืดๆไปนิดนึงใครอยากฟังเรื่องอะไรก็รบกวนคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ